ป๊าป๊าทำไมศัตรูพืชไม่หายคะ มีหลายคนคอมเมนต์ถามมาเยอะมากๆเลย ประเด็นแรกให้ป๊าอธิบายก่อนว่าศัตรูพืชนี่รวมถึงอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ
ในที่นี้ผมเข้าใจว่าเกษตรกรหมายถึงโรคและก็แมลง อันเนี้ยวนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ ทั้งโรคทั้งแมลงนี่แหละ
ข้อสองสาเหตุหลักที่ทำให้ศัตรูพืชไม่หายมีอะไรบ้างคะป๊า
นี่แหละก็คือศัตรูพืชมาจากพืชอาศัย พืชอาศัยในที่นี้คืออะไร ก็คือมาจากแปลงของเรา เช่นศัตรูพืชเนี่ยแมลงเนี่ยมันเป็นหลบอยู่กับวัชพืช หรือพืชที่เราไม่ต้องการในแปลงปลูกเนี่ย อันที่สองมันจะมาจากไหน มาจากแปลงเพาะปลูกที่ติดกับสวนของเรานี่แหละ แปลงของเพื่อนบ้านนี่แหละ ตรงนี้อ่ะพอเราฉีดปั๊บเพื่อนบ้านไม่ได้ฉีด มันก็วิ่งมาหาเรา แล้วเวลาคุณฉีดสวนเราเองอ่ะ คุณก็ไม่ได้ฉีดตรงหญ้าใช่ไหมกอหญ้ากอไผ่กออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นพืชอาศัยตรงนั้นจะบินเข้ามา จริงๆมันตายอยู่แล้วแหละ ที่เราบอกว่ามันไม่ตายก็เพราะว่าอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้เนี่ยแล้วถ้าคุณไม่กำจัดให้ดีพอมีบางตัวนะที่มันโดนแล้วมันหลบหลีกไอ้ตัวมันไปฝังตัวไว้ที่อื่นพูดง่ายๆตัวนี้แหละมันจะทำให้เกิดหรือแมลงตัวนี้จะดื้อยา
ประเด็นสำคัญประเด็นสุดท้ายค่ะป๊า แล้วเราสามารถป้องกันจัดการยังไงได้บ้างคะ
โอ้ยปัจจุบันนี้ ผมว่าสะดวกมากยิ่งขึ้นใช้แอนเทอร์นะครับแอนเทอร์กรณีที่เป็นแมลงทั้งหลาย ถ้ารู้ว่าสวนเราอะนะมันมีแมลงที่เป็นดื้อยา คุณก็เอาเอาเอายาตัวเก่านี่แหละแล้วก็เอาแอนเทอร์ใส่เข้าไป คุณฉีดไปปั๊บหนอนที่มันเคยดื้อยามันโดนแอนเทอร์เข้าไปแล้วมันก็จะตุยทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นมันก็ตัดวงจรไปในตัว อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าที่มันวางไข่วางวางตรงไหนคุณก็ฉีดตรงกลุ่มไข่มันซะมันก็จะทำลายไข่ก็ตัดวงจรไปอย่างหนึ่งถ้าคุณเจอตัวหนอนใช่ไหมฮะคุณก็ฉีดตรงตัวตัวหนอนเนี่ยมันก็จะตุยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะไม่มีแมลงดื้อยาเพราะฉะนั้นแมลงมันตายเป็นชุดๆไปเลยแมลงเกิดมาก็จะไม่มีเลย